ยังไงก็ฝากกดติดตาม ทุกๆช่องทางของเทวดาเจ้าพ่อ สามดี เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานด้วยนะครับ คมเดินทางมาทำงาน ที่ผู้รับเหมาติดต่อว่าจ้าง ให้ไปสร้างตึกที่ยังไม่แล้วเสร็จ ที่อยู่ในเขตของจังหวัดภาคกลาง ซึ่งการรับงานครั้งนั้น พวกคมจะต้องนอนที่ไซต์งาน โดยจะทำประมาณอีกสองเดือน ก็จะแล้วเสร็จในการทำครั้งนี้ โดยในครั้งนั้น รถคนงานก็มาถึงที่หมาย ที่ไซต์งานจะอยู่ด้านหลังตึก และสร้างบ้านพักคนงานไว้ข้างๆ เพื่อให้พักอาศัยอยู่กินที่นี่ แต่สิ่งหนึ่งที่คมสังเกตเห็น ว่าบริเวณป่าด้านหลังตึกนั้น จะมีบ้านไม้สูงสองชั้น ที่อยู่ท่ามกลางป่าหญ้ารกทึบ ดูแล้วคงจะถูกปล่อยร้างมานาน สถานที่ล่าท้าผีนี่หว่า เดี๋ยวพาไปทัวร์กัน เอ็งเอาเลยวะ ข้าขอบาย เอ็งไม่ใจเลยวะ โดยก๊อตเพื่อนของคม ซึ่งเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องลี้ลับ และถ้าเห็นสถานที่ใดที่น่ากลัว ก็มักจะเข้าไปลองดีประจำ เพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าตนนั้นเจ๋งพอ โดยในเวลาต่อมา ผู้ดูแลงานก็เข้ามาพูดคุย และบอกรายละเอียดให้กับคนงาน เพื่อให้ทำงานตามแผนที่วางไว้ จะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดตามมา ซึ่งการทำงานวันนั้น ก็เป็นไปอย่างปกติทุกอย่าง ที่ทุกคนต่างทำแต่ละหน้าที่ ตามแผนงานที่หัวหน้าได้วางไว้ เวลาผ่านมาในช่วงเที่ยง หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อย พวกผมก็ได้มานั่งพักผ่อน เพื่อรอเข้างานในช่วงบ่ายวันนี้ เมื่อผมได้นั่งอยู่นั้น ก็ได้มองไปที่บ้านร้างกลางป่า ซึ่งก็ทำให้ผมรู้สึกได้ ว่าบ้านหลังนั้นแฝงไปด้วยความน่ากลัว และดูหลอนๆยังไงชอบกล ช่วงค่ำของวันนั้น ผมก็เดินมาหาหัวหน้าที่จะตั้งวงดื่มกันทุกเย็น เพื่อดื่มกินผ่อนคลายจากการเมื่อยล้า หัวหน้า ไอ้ก๊อฟไปไหนล่ะ มันไปล่าท้าผีโน่น สงสัยไปขอเงินผีมากินเหล้า ซึ่งหัวค่ำของวันนั้น ก๊อตก็ได้เข้าไปสำรวจบ้านร้าง ที่เป็นความชอบส่วนตัวของมัน และทุกคนก็เห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เช้าของวันต่อมา ก็เป็นวันทำงานปกติ ที่ผมได้เริ่มทำงานแต่เช้า และทำอยู่ที่ชั้นบนเช่นเดิม โดยในครั้งนั้น ก๊อตก็ได้เข้ามาพูดคุย ถึงการเข้าไปสำรวจบ้านร้าง ว่าเข้าไปแล้วมีความรู้สึกเช่นไร เมื่อคืนไม่มันเลยว่ะ ไม่เจอผีเลยสักตัว ไปวันนี้สิวันโกน เป็นวันปล่อยผีพอดี ผมได้พูดเล่นท้าทาย เพราะคืนนี้เป็นคืนของวันโกน จึงแนะนำให้ก็ไปลองดีคืนนี้ เพื่อจะเจอกับอะไรที่อยากเจอ ได้เลยไอ้คม คืนนี้ข้าจัดให้ เวลาผ่านมาในช่วงเย็น พวกคนงานก็เริ่มรวมกลุ่มตั้งวง เพื่อดื่มสังสรรค์กินกันเช่นเคย โดยการนั่งกินวันนั้น ก็ได้มีลุงขี้เมาเข้ามาร่วมแจม ที่หัวหน้ามักเห็นเป็นประจำ เมื่อครั้งที่มาทำงานแถวๆนี้ ลุงใหญ่บ้านแกอยู่แถวๆนี้ แกชอบมาแบบนี้เป็นประจำช่วงกลางดึกของคืนนั้น ก็เป็นค่ำคืนที่เย็นสบาย ที่วงเรายังนั่งดื่มกันต่อ โดยที่ยังไม่เลิกลาไปไหน แต่เมื่อก๊อตกลับมาจากยิงกระต่าย ก็ได้มีสาวสองคนหนึ่ง เดินตามหลังเข้ามาที่วงเหล้าของตน เจอใจแกเดินมาทางโน้น แกอยากจะเลี้ยงเหล้าเรา ลุงอยากแกกลับเร็วจังวะ มามามา นั่งก่อนครับเจ๊ ซึ่งก็ได้เจอกับเจ๊กบสาวประเภทสอง ที่เดินเข้ามาทางป่าหลังกำแพง จึงได้ชักชวนเข้ามาดื่มกิน ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร ที่จะมีสาวสองเข้ามาเลี้ยงคนงาน เพื่อพูดคุยทำความรู้จักกันแบบนี้ โดยการนั่งดื่มคืนนั้น ก็เป็นไปอย่างสนุกสนานทุกอย่าง ที่ก็ได้ซื้อเครื่องดื่มมาเพิ่ม จากเจ๊กบสาวสองที่มาเลี้ยงพวกตน และระหว่างการพูดคุย ก๊อตก็ได้พูดโอ้อวดขึ้น ว่าวันนี้ในช่วงห้าทุ่ม ตนจะไปสำรวจบ้านร้างในป่า ว่าวันโกนนี้จะมีผีหรือไม่ เมื่อก๊อตพูดจบประโยค เจ๊กบก็ได้พูดขึ้น ว่าตนจะร่วมไปสำรวจบ้านร้างด้วย เพราะคงจะสนุกและตื่นเต้นน่าดู ได้เลยเจ๊ เดี๋ยวผมพาไปเตะผี ห้าทุ่มในเวลาต่อมา ผมก็ได้นั่งอยู่คนเดียว จากหัวหน้าที่เมาหลับไป และก๊อตก็กำลังเข้าไปสำรวจบ้านร้าง โดยการนั่งรอครั้งนั้น ผมจะนั่งรอก๊อตกลับมา เพื่อนั่งดื่มกันต่อในคืนนี้ ที่ก๊อตขอเข้าไปสำรวจสักครู่ เวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมง ก๊อตก็ยังไม่ออกมาจากบ้านร้าง จึงทำให้คมเกิดความสงสัย และเริ่มเป็นห่วงถึงความปลอดภัย คมตามไปเพื่อเข้าไปดู และตะโกนเรียกก๊อตอยู่ที่ด้านนอก ด้วยความระแวงกับสถานที่แห่งนี้ ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อต เอาเจ๊ตกใจหมดเลย ไอ้ก๊อตไปไหนล่ะ คมได้เจอกับเจ๊กบด้านนอก และสอบถามว่าก๊อตอยู่ที่ใด ก็ได้คำตอบกลับมาว่า ก๊อตได้ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่ชั้นบน ซึ่งทำให้ลงมาไม่ได้ ตนจึงรีบลงมาขอความช่วยเหลือ คมเมื่อได้ยินดังนั้น จึงรีบตรงเข้าไปด้านใน เพื่อตามหาก๊อตที่บาดเจ็บอยู่ เมื่อผมขึ้นมาที่ชั้นบน ก็พยายามมองหาเพื่อนของตน ซึ่งก็พบแต่ความว่างเปล่า กับบรรยากาศที่ดูวังเวงชอบกล ในใจของคมตอนนั้น คิดว่าต้องหาเพื่อนให้เจอ กับเหตุการณ์ที่ฉุกเฉินแบบนี้ คมเดินหาจนทั่วบริเวณ ก็ไม่พบวี่แววของก๊อต ที่ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ใด แต่เมื่อคมหาได้สักพัก ก็รู้สึกถึงอะไรที่แปลกๆที่ได้ปรากฏอยู่ที่ด้านหลังของตน ผมได้รวบรวมสติ และหันกลับมาอย่างช้าๆ ก็ทำให้คมถึงกับตาค้าง ที่ได้พบเจอกับภาพที่สยดสยอง เพราะเหตุการณ์ที่เจอตรงหน้า คือร่างของเจ๊กบสาวประเภทสอง กำลังแขวนคออย่างน่าหวาดกลัว เมื่อผมตั้งสติได้ จึงกระโดดลงมาที่ชั้นล่าง เพื่อออกจากบ้านหลังนี้ให้เร็วที่สุด แต่สิ่งที่น่ากลัวไปกว่านั้น เพราะด้านล่างที่ผมพบเจอ คือใบหน้าของเจ๊กบคนเดิม ได้ยืนแนบชิดอยู่ที่หน้าต่าง เช้าของวันต่อมา หัวหน้าก็มาเจอคมและก๊อต ที่นอนสลบอยู่บริเวณบ้านร้าง จากคำแนะนำของลุงใหญ่คนพื้นที่ โดยประวัติของบ้านแห่งนี้ เมื่อก่อนก็เป็นบ้านร้างธรรมดา ที่ไม่ได้มีประวัติน่ากลัวอะไร แต่มีเจ๊กบสาวสองอยู่แถวๆนี้ ได้อกหักจากคนรักมา จึงได้มาแขวนคอที่ชั้นบนของบ้าน ซึ่งกว่าชาวบ้านจะมาเจอร่าง ก็ทำให้ร่างอยู่ในสภาพที่น่ากลัว จนตานั้นทะลักออกมาที่ด้านนอก และสาเหตุที่เปลี่ยนคนงานไปมา ก็เพราะคนงานที่มาอยู่ ก็มักจะพบเจอกับเจ๊กบประจำ และเจอดีในลักษณะแบบนี้ จนไม่มีใครสามารถที่จะอยู่ได้